สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวครับ ปลายเดือนแบบนี้เงินเดือนออกกันหรือยังครับ เมื่อเงินเดือนออกนะครับโซนี่ก็จะต้อนรับเราอย่างอบอุ่นนะครับ ด้วยดีล2อันนะครับ อันแรกก็คือ Mid Year Deal นะครับ อันที่ 2 ก็คือ Remaster and Retro Sale เกมลดมากมายนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังดำเนินอยู่นะ ใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนอกเหนือไปจากเทศกาลลดราคา 2 อันนั้นแล้วเนี่ยเขายังเพิ่มอันนี้มาด้วยนะครับ ซึ่งกระชากใจมากนะ ก็คือ Deal of the Week นะครับ ลดราคาประจำสัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นเกมที่ผมว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยนะฮะ ก็คือ Diablo 3 นะครับ เป็น Eternal Collection ด้วยนะครับ ลดถึง 75% เลยนะ น่าสนใจสุดๆ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของเกมนี้นะครับว่า Eternal Collection เนี่ยมีอะไรบ้าง น่าซื้อหรือเปล่าคุ้มไหมครับ ในการที่จะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ เผื่อใครหาไม่เจอนะ ก็เข้ามาที่ PlayStation Store นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Special Offer นะครับผม แล้วก็เลื่อนไปทางขวาก็จะเจอเซลล์ตัวนี้อยู่นะครับ Diablo 3 Eternal Collection นะครับ พอเรากดเข้าไปดูนะครับผม ก็จะมีรายละเอียดนะว่า Eternal Collection เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ด้วยราคา 517 บาทนะครับ ลด 75% เนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะ เพราะว่าประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือ Diablo 3 นะครับ เกมเต็มเลยนะครับผม แล้วก็มี expansion นะครับ ที่ชื่อว่า The Reaper of Souls นะครับ แล้วก็มี The Rise of the Necromancer Pack นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมัดรวมกันเลยนะฮะ เกมนี้น่าเล่นไหมน่าซื้อไหมนะครับ ถ้าใครไม่เคยเล่น Diablo 3 มาก่อนนะครับ เกมนี้เนี่ยเป็น Action RPG นะครับ มุมมองแบบ Isometric นะ ก็คือมองจากบนฟ้าลงมานะครับ ก็จะเห็นตัวเราเนี่ยเดินทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็ตี monster นะครับผม action ยังไงนะฮะ จริงๆเกมนี้เนี่ยอยู่บน PC มาก่อนนะครับ แล้วก็อยู่บน Mac มาก่อนนะ สามารถเอาเมาส์นะครับ คลิกรัวๆนะ ตีมอนนะ ตีมอนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เวลาเราฆ่า monster ตายเนี่ย ของก็จะตกมานะฮะ แล้วก็เก็บไอเทมพวกนี้เนี่ยมีตั้งแต่เกราะนะครับ มีอาวุธนะ มีเวทมนต์ต่างๆนะครับ แล้วก็อัปเกรดนะครับ อัพเวลไปได้ไม่รู้จบนะครับ รวมไปถึงท่าไม้ตายต่างๆด้วย ก็คลิกเมาส์กันรัวๆนะครับ ความสะใจของเกมนี้เนี่ยคือกราฟิกของตัวละครนะครับ มันแบบไหลลื่นมากเลยอะ่ะ มันจะแบบว่ามีแบบว่า monster ที่ตัวอ้วนมากนะ พอเราตีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตายนะ แล้วก็มีปลาไหลออกมาจากท้องอะไรเงี้ย แล้วทุกอย่างเนี่ยมันเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ดูแล้วก็สนุกตานะ เพลิดเพลินไปได้เรื่อยๆนะครับผม โดยเมื่อมาอยู่บน PlayStation 4 นะครับ เกมนี้ก็ได้รับคำชมมากๆนะครับ ว่า Optimize มาให้เล่นกับตัว controller เนี่ยได้ดีสุดๆเลยนะครับ ไม่เท่านั้นนะครับ ถ้าใครหาเกมประจนภัยนะ เล่นกับคุณแฟนนะ หรืออาจจะเล่นกับคุณลูกก็ได้นะ แต่จะต้องอายุมากหน่อยนะ เพราะว่าจริงๆกราฟิกมันก็จะดูโหดหน่อย ก็สามารถเล่นด้วยกันนะครับ สามารถเล่นด้วยกันถึง 4 คนเลยนะครับ ในการ share screen นะ คือมีเครื่อง PlayStation 1 เครื่องนะครับ แล้วก็มี controller 4 อันนะครับ นั่งเล่นไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะ ก็สามารถเล่นเกมนี้ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเกมมันจะโหดๆหน่อยนะฮะ ก็ถ้าน้องอายุน้อยก็ไม่ควรเท่าไหร่นะ ไม่เท่านั้นนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนนะ ก็สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะครับ co-op ไปด้วยกันนะ ตีมอนกันเละช่วยกัน อันนี้ก็สนุกมากๆเหมือนกัน หลายคนอาจจะมองว่าราคา 500 กว่าบาทนี้ค่อนข้างสูงนะ ต่อให้ลด 75% แล้ว แต่ว่ามั่นใจได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีเนื้อหาเยอะมากๆนะครับ นอกจากเกมหลักแล้วเนี่ยยังมีภาคเสริมมาอีกถึง 2 ภาคเนี่ย มันทำให้เราใช้เวลาในชีวิตของเรานะครับ ไปได้แบบเยอะมากนะครับ เกมนี้นะครับผมจะเซลล์ไปจนถึงวันที่ 30 เดือนนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบตัดสินใจกันหน่อยนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ผมแมวนูนนี้ลาไปก่อนนะครับ ถ้าติดตามแมวนูนแบบเจาะลึก สามารถเข้าไปในเพจแมวนูนยูทูบเบอร์นะครับ ที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะนะครับ ช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับ ไปติดตามกันได้ครับ ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ